ส่องโปรไฟล์ พี ชานนท์หนุ่มนักเรียนนอกข้างกายแพทณปภา ความรักกำลังไปได้สวยเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวแพทณปภากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ที่อายุห่างกัน 14 ปี แต่ไร้อุปสรรคเข้ากันได้ดีทั้งกับเจ้าตัวและน้องเรซซิ่งลูกชายสุดที่รักสำหรับพีชานนท์มีชื่อจริงว่าชานนท์วงงามคำเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2543 ปัจจุบันอายุ 23 ปี จบการศึกษาจากบอร์นมัธยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษ ด้านอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว และมีความสามารถด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อพีชานนท์ชื่นชอบรอยสักเป็นอย่างมาก ถือเป็นงานศิลปะ ซึ่งทางบ้านของเขาก็รับทราบ และเปิดกว้างในเรื่องนี้ โดยเขาได้สักที่แขนซ้าย ด้วยข้อความกินใจว่าครอบครัวต้องมาก่อน เพื่อเตือนใจตัวเอง เพราะครั้งหนึ่งเคยติดแฟนมากจนทิ้งบ้านไป เมื่ออกหักก็ได้ครอบครัวคอยปลอบใจและเคียงข้าง ใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์และความรักของหนุ่มพีสามารถติดตามได้ที่ IG ชานนท์_วูกันได้เลย